โรงเรียนชุมชนบ้านกุดม่วง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า นำเสนอ ผลการเสริมสร้างคุณภาพครูสู่คุณภาพผู้เรียน ด้วยกิจกรรมนิเทศห้องเรียนคุณภาพ ระดับสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบ ซี เค เอ็ม Model โรงเรียนชุมชนบ้านกุดม่วง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านความรับผิดชอบ โดยนายสุพจน์ สินขุนทดผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านกุดม่วง ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลตะเคียน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา จัดการศึกษาระดับชั้นประถมวัย ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบห้า คน ใช้รูปแบบกระบวนการบริหารสถานศึกษา ซี เค เอ็ม Model จากการสังเคราะห์ทฤษฎีการบริหารสู่อัตลักษณ์ อักษรชื่อภาษาอังกฤษตัวย่อในรูปแบบ ซี เค เอ็ม โมเดล อันจะเห็นได้ว่าผู้บริหารต้องรับผิดชอบสถานศึกษา ครูและบุคลากร และนักเรียน ครูต้องรับผิดชอบห้องเรียน และคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญร่วมกัน โดยสภาพปัจจุบันปัญหาของโรงเรียน มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องอัตรากำลัง ทดแทนตำแหน่งเกษียณอายุราชการ เป็นจำนวนมาก จำเป็นต้องมีระบบพัฒนาคุณภาพครูและบุคลากรสู่ผู้เรียน จากงานที่ได้รับมอบหมายด้วยความรับผิดชอบโดยมีจุดประสงค์ของการศึกษาเพื่อศึกษาผลการเสริมสร้างประสิทธิภาพการปฏิบัติราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และผลการพัฒนาเครื่องมือประกอบนวัตกรรม กำหนดกรอบแนวคิดตัวแปรต้นเป็นกระบวนการนิเทศกิจกรรมนิเทศห้องเรียนคุณภาพระดับสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบ ซี เค เอ็ม Model โรงเรียนชุมชนบ้านกุดม่วง ตัวแปรตามเป็นผลการเสริมสร้างประสิทธิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และผลการพัฒนาเครื่องมือประกอบนวัตกรรม กำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน ห้า ขั้นตอนได้แก่ ศึกษาสภาพบริบทของสถานศึกษา ระดมความคิดกำหนดเป้าหมายการพัฒนาสร้างเครื่องมือและกำหนดวิธีการ ดำเนินการตามปฏิทิน และสะท้อนผล สรุปรายงานผล การศึกษาสภาพแวดล้อมองค์กร พบว่ามีจุดแข็งในด้านอัตรากำลังครบชั้น คุณวุฒิตรงสาขา จุดอ่อนด้านประสบการณ์วิชาชีพ ด้านโอกาส มีอาคารเรียนห้องเรียนเพียงพอ และอุปสรรคปัญหาอาจเกิดจากสัมพันธภาพระหว่างบุคลากรจากการเปลี่ยนแปลง นำไปสู่การระดมความรู้ การกำหนดเป้าหมายการพัฒนาโดยมีส่วนร่วม ระหว่างผู้บริหาร และคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา กำหนดเป้าหมายการสร้างเครื่องมือ และปฏิทิน บริหารจัดการนิเทศห้องเรียนคุณภาพ ตามปฏิทิน ดำเนินงาน ติดตามตรวจสอบนิเทศ ด้วยกระบวนการเยี่ยมชั้นเรียนปกติ กิจกรรม สังเกตการสอน และกิจกรรมนิเทศภายในเต็มรูปแบบ โดยคณะกรรมการนิเทศภายในระดับสถานศึกษา เกิดผลการพัฒนาคุณภาพครูสู่คุณภาพผู้เรียนดังนี้ พัฒนาคุณภาพครูมีผลสำเร็จตามตัวชี้วัดของกิจกรรมร้อยละ เก้า สิบจุดสามเก้า ส่งเสริมพัฒนาด้วยระบบ พี แอล ซี ระดับสถานศึกษาร้อยละหนึ่งร้อยได้รับผลการยกย่องเชิดชูที่สูงกว่าระดับสถานศึกษาและร่างรายงานคุณภาพการศึกษาภายนอกระดับดีด้านคุณภาพผู้เรียนเด็กปฐมวัยมีพัฒนาการผ่านเกณฑ์ประเมินตามหลักสูตรร้อยละร้อยผู้เรียนประถมศึกษามีผลการประเมินคุณลักษณะที่พึงประสงค์ระดับดีขึ้นไปร้อยละหนึ่งร้อยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ทุกกลุ่มสาระโดยรวมมีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดสามศูนย์ ผลการทดสอบการอ่าน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดศูนย์ห้า ผลการทดสอบ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สามเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดสองสาม และร่างผลการประเมินคุณภาพภายนอกด้านคุณภาพผู้เรียนระดับดีผลการพัฒนาเครื่องมือประกอบนวัตกรรมพบว่ามีเครื่องมือที่ใช้ในกิจกรรมห้องเรียนคุณภาพระดับสถานศึกษาได้เหมาะสมและมีร่างรายงานผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบสี่ด้านบริหารจัดการสถานศึกษาระดับดีประโยชน์ที่ได้รับจากนวัตกรรมในครั้งนี้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาคุณภาพด้านการจัดการเรียนการสอนการมีส่วนร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพระดับสถานศึกษาปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งได้รับการยกย่องเชิดชูและมีร่างรายงานผลการประเมินคุณภาพภายนอกระดับดีด้านผู้เรียนมีผลการพัฒนาคุณภาพในด้านผลสัมฤทธิ์และคุณลักษณะที่พึงประสงค์พัฒนาการเชิงบวกร่างรายงานผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบสี่คุณภาพผู้เรียนระดับดีด้านบริหารจัดการสถานศึกษามีแผนงานโครงการกิจกรรมเครื่องมือและกระบวนการเสริมสร้างคุณภาพครูสู่คุณภาพผู้เรียนได้อย่างเหมาะสมและมีผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบสี่ระดับดีปัจจัยแห่งความสำเร็จเป็นผลมาจากผู้บริหารมีแผนงานโครงการกิจกรรมเครื่องมือนิเทศและการติดตามที่ต่อเนื่องครูและบุคลากรมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่องตลอดปีการศึกษาบทเรียนที่ได้รับความสำเร็จเกิดจากความร่วมมือของผู้บริหารและคณะครูและบุคลากรการมีเป้าหมายร่วมความต่อเนื่องส่งผลให้เกิดคุณภาพผู้เรียนได้เป็นอย่างดีมีการเผยแพร่นวัตกรรมผ่านรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษารายงานผลการปฏิบัติงานการนิเทศและสื่อออนไลน์และมีผลได้รับการยอมรับจากเกียรติบัตรรางวัลการนำเสนอแลกเปลี่ยนและร่างรายงานการประกันคุณภาพภายนอกโดยสมศเงื่อนไขความสำเร็จโมเดลคุณภาพ ซี เค เอ็ม โมเดลโดยกำหนดเป้าหมายการพัฒนาให้สอดคล้องกับสภาพปัจจุบันปัญหาของสถานศึกษาการมีส่วนร่วมในแผนงานโครงการและการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จมีกระบวนการบริหารจัดการที่ต่อเนื่องตลอดปีการศึกษาจึงจะสามารถส่งผลสู่การเสริมสร้างคุณภาพครูสู่คุณภาพผู้เรียนด้วยกิจกรรมนิเทศห้องเรียนคุณภาพโดยใช้รูปแบบ ซี เค เอ็ม โมเดลได้อย่างเหมาะสม